สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 12 มกราคม 2569 นะคะ และราคาทองเช้านี้มีการปรับแล้วที่ 6 ครั้ง ราคาทองมีการปรับเพิ่มขึ้นแรงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:54 น.ครั้งที่ 6 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 67,600 บาท รับซื้ออยู่ที่ 67,500 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 68,400 บาท รับซื้ออยู่ที่ 66,143 บาท 8 สตางค์ และราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 700 บาทค่ะ ส่วน spot gold เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4575.335 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4574.055 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1.42% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 31.372 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.36% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ ก็จะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง แล้วก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองใบ แม่ทองสุก และออโรรากันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ